สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดใน ช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่9นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะชุดนี้เป็นชุด3ตัวบนตรงโต๊ดนะคะพี่น้องคะบัดนี้มาเบิ่งแนวทางของหลวงพี่งวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาหลวงพี่เราใส่ซื้อว่าสูตร900แลก50,000นะคะพี่น้องคะ เอาหลักเลขเขาทั้ง3ตัวเลยพี่น้อง987หมายถึงว่า987นี่ทั้งบนทั้งล่าง78 87 98 89เนาะค่ะพี่น้องนะ ไอ้สุนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่มานำกัน3993นะคะงวดที่ผ่านมานี่ดังดัง3993ผู้ใดก็ว่าแต่3993บัตรมาเจอของหลวงพี่บ่มาอีหลีพี่น้องหลวงพี่แล้วคำนวณได้ก่อนตัวนี้สีดังอีกเด้อค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาชุด3ตัวบนตรงโตดค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ FC ถามหาหลายหลายเลยค่ะหลวงพี่คะ
เออ โอ้เลขไอ้ชุดเลขบนน่ะแม่เนาะ5ตัววินของหลวงพี่แม่
ค่ะ
บ่ได้ตัด2ตัวให้เนาะ
ค่ะ
เลขออกแล้วจังมาคือพอน้ำกลนกันมันตัด2ตัวอ้าวมันกลายเป็น2ตัวบนแล้วเขาทั้งบนทั้งล่างหมดตัวนี่วะเนาะ
ค่ะ
ก็คอยยอมรับว่าสูตร3ตัว9หางนี่หรือว่าสูตร900แลก50,000นี่ สอบบ่ผ่านบางหันเพราะว่า เลขมันมาเบิ่นเนาะเบิ่นหามแม่
ค่ะ
คันมันบ่เบิ่นหามก็สิมีสิทธิ์สอบรุ่นคะแนนได้สูงอยู่
ค่ะ
มันนำเบิ่นซาเบิ่นหามนะหามหัวหามท้ายเบิ่นหน้าเบิ่นหลังก็บ่ถูกเด้คันเป็นจังซี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้คันเลขบ่เบิ่นบ่หามนี่ก็เอา เสียวได้คือกัน ลองตัดก็ได้ตัด2ตัวท้ายให้นำอยู่งวดนี้ก็ดี
ค่ะ ค่ะ
รู้ ทุกอย่างมันมาพึ่งรู้หลังผลประกาศไปแหม
ค่ะ
3ตัว ชุดเลขบนงวดนี้ก็มีเลขเด่นนำกัน5ตัวคือเก่า
ค่ะ
อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นทั้งบนทั้งล่างนี่แยกในแผ่นกระดาษเอาเด้อ
ค่ะ
เด่นบนทั้งหมด5ตัวมี
ค่ะ
เลข8
ค่ะ
เลข4
ค่ะ
เลข7
ค่ะ
เลข3
ค่ะ
เลข2
ค่ะ
8 4 7 3 2เลข5ตัวกลายเป็น5ตัววิน ถ้าหากจับเลข3ตัวก็ที่เป็น9หางคือเก่า
ค่ะ
อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งอาจจะไปโดนตรงสูตรเลขดับของ FC บางคนบางท่านก็ว่ากันไปหลวงพี่เองก็พอมีสูตรดับอยู่ในมืออยู่แต่ว่างวดนี้ไม่ขอสนดับเด้อ
ค่ะ
ไม่ขอสนดับสำหรับเลขเด่นเพราะว่ามันชนกันอยู่หลายตัว
ค่ะ
แล้ว ก็จะขออนุญาตจับวิน3ตัวบน9ชุดมีดังนี้เด้อ
ค่ะ
847
847ค่ะ
843
843ค่ะ
842
842ค่ะ
873
873ค่ะ
872
872ค่ะ
832
832ค่ะ
473
473ค่ะ
472
472ค่ะ
732
732ค่ะ
ทั้งหมดมี9ชุด วิน จะสังเกตว่าทำไมเวลาหลวงพี่วินเนี่ย ส่วนมากมีเลข8กับเลข นี่กับเลข4เลข7เป็นหลักร้อยใช่ไหม
ค่ะ
มันมีที่มาอยู่มันมีที่มา ทีนี้ตัด2ตัวด้วย2ตัวบนด้วยงวดที่ผ่านมาไม่ได้ตัด
ค่ะ
<laughs> 2ตัวมีดังนี้43
43ค่ะ
47
47ค่ะ
48
48ค่ะ
72
72ค่ะ
73
73ค่ะ
84
84ค่ะ
เน้นไว้เลยบ่หรือจังใด
เน้นไปเลยค่ะหลวงพี่คะ
ถ้าเน้นไว้เลยก็3ตัวมี3เน้นไป3หางตรงชุดตรงกลางก็843
ค่ะ
872
ค่ะ
472
ค่ะ
3ชุดเน้น แต่ประมาทไม่ได้ทุกหาง หลวงพี่ก็หวังว่าถ้าหากมันเลขมันไม่เบิ้ลหน้าหรือว่าหาม หัวท้ายไม่เบิ้ลท้าย มีสิทธิ์สอบผ่านเหมือนกัน
ค่ะ
2ตัวขอเน้นไป3หางหวังผล
ค่ะ
ไป43
ค่ะ
47
ค่ะ
72
ค่ะ
<coughs> มันเน้นไป3หางระยะหวังผลนะ
ค่ะ
นะทีนี้เลข จุดคลายเมทริกมันอยู่ตรง เลขไม่มาด้วยกัน
จ้ะ
<laughs> เลขไม่มาด้วยกันงวดที่ผ่านมาใน9339มาปะทะกับเลขดังในภายหลัง ต้องใช้คำว่ามานะมาปะทะโดนเลขดังในภายหลังมาตรงกัน
ค่ะ
เลขดังมาตรงกับเลขสูตรไม่มาด้วยกันของหลวงพี่เพราะว่าหลวงพี่ได้ทำการคำนวณต่องวดตั้งแต่หลังวันที่10หลังวันที่16หลังวันที่16พอต่อมา สมเด็จพระพันปี พระบรมราชินีนาถในพระราชินีใน รัชกาลที่9ท่าน เสด็จสวรรคตในวันที่24ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละหลวงพี่คำนวณไว้ก่อนหน้านั้นบังเอิญก็มาโดนกระแสแรงมาก9339แต่ว่า มันมาตรงสูตรไม่มาด้วยกันของหลวงพี่ไม่รู้ว่าใครเชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ไม่มาด้วยกันจริงๆงวดนี้ก็ได้1551ไม่มาด้วยกัน
อืมค่ะหลวงพี่
1551ใครชอบเลข5ชอบเลข1ก็ว่ากันไปอย่ามาจับใส่กันเลย
ค่ะ
หรือ จะซื้อก็ได้ ฉันไม่เชื่อฉันจะซื้อจะทำไมฉันฝันได้ฉันคำนวณได้ ก็ซื้อไปก็ซื้อไป
ค่ะ
<laughs> ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันนี่ไปกว่านี้แล้วมันจะดูเกินงามแล้วควรจะหมั่นไส้
ค่ะ
เปิดไปดวลเลขชอบเขาอ่ะเหมือนว่า93ที่ผ่านมาหลวงพี่บอก พูดกับแอดมินพูดกับ FC ในไลน์ส่วนตัวบอกให้ซื้อ ต่อให้บาทละพันก็ไม่ซื้อให้เสียตังค์หลวงพี่พูดอย่างนี้
ค่ะ
พูดก่อนออกด้วย
จ้ะ
9339นั่นนะแล้วงวดนี้11551ไม่มาด้วยกันทั้งบนล่างนะทั้งบนล่าง
ค่ะ จ้ะหลวงพี่
เอายังไง
เอาเอา
คลิปนี้ไว้เพียงพอแค่นี้ส่วน แนวทางล่างของหลวงพี่นะก็พบเจอกันในคลิปที่2นะกว่า FC จะตัด
ได้
วางสายปุ๊บแล้วก็โทรมาใหม่อัด
ได้
แนวทางเลขล่างกันได้
ค่ะได้ค่ะหลวงพี่คะ
เจริญพร
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพี่การนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ ชุด3ตัว3ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องคะ เลขหลักนะคะ หรือว่าตัวเด่นนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนมีห้าตัวคือเก่าค่ะ มี 8 4 7 3 2 นะคะ หลวงพี่ลาวจับคู่ 8 4 7 8 4 3 8 4 2 8 7 3 8 7 2 8 3 2 4 7 3 4 7 2 7 3 2 แล้วก็สองตัว 43 47 48 72 34 กับ 84 นะคะ มื้อนี้หลวงพี่ลาวเน้นให้ 843 872 472 43 47 72 แล้วพี่น้องคะ เลขบ่มานำกันงวดนี้ 1551 เด้อพี่น้อง บ่มานำกันทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้อง บัดนี้แนวทางของหลวงพี่ค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาวันที่ 1 นะคะ พี่น้องคะ เลขหลักมาทั้งสามตัว 987 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องคะ ตัดเล่น 98 87 78 นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็บ่มานำกัน 3993 นี่ก็บ่มาอีหลีพี่น้อง เอากะมาแคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยชุด 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ ชุด 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องอย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดา แนวทาง 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้